สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่องเจ็ด เวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่หกสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นพรแสนชัยบ.เจริญปิโตรเลียม พบกับทางด้านเพชรบ้านไร่วอเทคโนหลวงปู่สวง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับท่านสิริโชคสพงษ์อมร พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นไทยสจเปียกอุทัยพบกับท่านเงาพยัคฆ์แอดสันปะตองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ครับเป็นการป้องกันแชมป์ของฉลามดำนะครับรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับฉลามดำนายเกท่าศาลา กับผู้ท้าชิงหาญเพชรเกียรติเพชรหรือเจ้าหาญสอสักกริน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับนี่เป็นคู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นพรแสนชัยมาหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัด ส่วนทางด้านเพชรบ้านไร่ก็มาหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัดส่วนทางด้านสิริโชคสพงษ์อมร มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับลดไปสองปอนด์ ไทยสจเปียกอุทัยมาหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนทางด้านเงาพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เช่นเดียวกัน คู่เอกของรายการนะครับฉลามดำกับทางด้านหาญเพชรเกียรติเพชรมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัด นี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับแฟนคลับเคยลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอด พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ สิ่งดีที่ผมแนะนำราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยนะครับ เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษานำมาเป็นข้อมูลนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนการชกแล้วก็ราคาสดๆจากขอบเวที ที่ตรงนี้บริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับและที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราออกตัวบังทุน ใช้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวเราต้องทำให้ได้ และแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับเป็นครอบครัว เอส พี เค สองสี่ เดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจขายอยู่ สองพันสามร้อย กว่าท่านที่ตรงนี้ก็ฟรีนะครับบันทึกเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเข้าร่วมใจคาเป็นพี่น้อง เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปมาดูราคาเด็ดนะครับคู่แรกนั้นพรแสงชัยเป็นต่อในราคา สิบเอ็ด แปดไลไปสามสองนะครับ คู่ที่สองเด่นพยัคฆ์เป็นต่อในราคาเจ็ดสี่ เงาพยัคฆ์เป็นต่อในราคาห้าสี่แล้วก็ฉลามดำเป็นต่อในราคา เจ็ดสี่เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นพรแสงชัยนะครับซ้อมอยู่สอบบุญมีพัฒน์ตัวนี้เขาในเหนียวหนึบนะครับประเภท ช้างเผือกเข้ากรุงส่วนเพชรบ้านไพรวอเทโนหลวงปู่สวงเนี่ยฝีมือดีเขาในแข็งแกร่งนะครับเปิดหัวมานะครับผมชอบไปที่พรแสงชัยบอเจริญปิโตรเลียมนะครับวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดน่าจะมาสร้างสีสันให้กับ มวยช่องเจ็ดสีได้นะครับผมมองว่าเป็นมวยสร้าง คู่ที่สองครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตุลวันนี้มวยเจ้าภาพเจ้าถิ่น วันนี้หลักเหลี่ยมดีศอกคมเขาในแข็งแกร่ง ศิริโชคนี่เขาในเหนียวหนึบนะครับแต่ว่าช้ากว่า ต้นๆเด่นพยัคฆ์ไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วเรื่องออกตัวบางทุนนะครับ จะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆตรงนั้นก็เข้าแล้วออกตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์นะครับชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล คู่ที่สามไทยสจเบี้ยไทยเจอเงาพยัคฆ์คู่นี้หนักเจอหนักแรงเจอแรง ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่น คู่นี้นะครับมวยคล้ายๆกันหนักแรงใกล้เคียงกัน มีโอกาสนับน็อกได้ทั้งคู่ใครนับใครน็อกใครล่วงใครหล่นจับตาดูนะครับแต่ว่า คนต่อเสียน้ำคู่นี้ผมอยากให้ลงตัวลองวิธีไทยสจเพียกไทยครับวันนี้คู่เอกรายการนะครับป้องกันแชมป์รุ่นร้อยสิบแปดปอนด์ของฉลามดำตัวนี้รุ่นน้องฟอร์มสดนะครับจะมดคันไฟ แต่ว่าชนะมาส่วนมากเจอแต่มวยเข่าเจอแต่มวยเดินเข้าหา วันนี้เจอนักชกรุ่นพี่อย่างหานสอสักกลินหรือจะหันเพชรเกียรติเพชรตีนซ้ายเนียนหนักแรงเก๋าเกม มวยฝีมือต่อฝีมือวันนี้เรทเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับฉลามดำเป็นต่อเจ็ดสี่สองหนึ่งน่าลงทุนรองครับรองเป็นที่เด็ดในรายการเลยนะครับผมชอบไปที่หานเพชรเกียรติเพชรฝีมือดี เก๋าเกมฉลาดการฟิตซ้อมเยี่ยม มองว่าวันนี้เป็นมวยที่น่ารองมากมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอาแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์รองไปที่หานสอศักรินนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่พรแสงชัยบอเจริญปิโตรเลียม คู่ที่สองชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเข้าแล้วยินบกตัวบางทุนนะครับเพราะว่าอันตรายเหมือนกัน คู่ที่สามรองไปที่ไทยสจเบียกุไทยและปิดท้ายรายการด้วยหานเพชรเกียรติเพชรวันนี้เป็นมวยที่น่าลงทุนรองอีกตัวนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับผลงานสำหรับผลงานเมื่อวานนะครับทั้งหมดสิบสองคู่ เข้าสิบเอ็ดคู่อีกคู่หนึ่งเสมอนะครับแบบหมดยกสี่เป็นต่อร้อยละบาท ออกตัวบางกินสองข้างเรียบร้อยรองร้อยละบาทไว้ด้วยออกใครก็ได้ตังค์กรรมการชูเสมอครับเสียดายมากเมื่อวาน แฟนคลับที่ติดตามนะครับที่อยู่ในกลุ่มผมนะครับคิดดูว่าสิบเอ็ดคู่ อิ่มไม่อิ่มอิ่มขนาดไหนลองคิดดูนะครับอผมเมืองดอกบัวนะครับ ผลงานการันตี ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ แอปพลิเคชันสองสี่ที่เราจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ